โอ้ต่างเก่าหลายเลย
โอ้โห
ให้เบิกเองหรือว่าสิเบิกมาให้ครับ
ก็แล้วแต่อ้ายเลย
บ่
ครับ สะดวกไปเบิกเองหรือจะให้ผมไปเบิกให้ก็ได้
อ๋อ เฮ็ดได้เลยบ่ครับ
ครับได้เฮ็ดเลย คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกี่เดียวหรอ
โอ้ครับ พอดีผมสิสอบสอบถามเรื่องอันแมปนะครับ
remap
แม่นสเต็ปใช้งาน รถ
remap เริ่มจากบาทลูกพี่
ตัวไหนจ้ะ
วีโก้
สามปัญหา
วีโก้ สามพันห้าครับ
เนี่ย
อืม
นอกจากว่าเรา เจ้าเสียได้ของแต่งอิหยังเพิ่มบ่อย่างเช่น อุ ที อาร์ วัดบูธจังซี่เฮาก็สิมาจัดเป็นโปรให้จังซี่
อ๋อครับครับ
ครับ แม่น
เพราะว่าก็อยากได้อยู่นะซ้ำนั้นเนาะแต่ว่าสอบถามไปก่อนแล้วยังสิมาเฮ็ดเปลี่ยนเปลี่ยนฝาวาล์วก่อน
ได้ครับ แม่นน่ะได้ได้ครับ
โอเค จอดเลยบ่หรือจั่งใด
ได้จอดนี้ก็ได้ครับ นั่งทางไหนเดี๋ยวคันนี้ลงผมเอาขึ้น
โอเค ครับครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับช่างเริ่มร้านนัดไลซิ่งอ่า วันนี้มีลูกค้าวีโก้นะครับเอาฝาใหม่เปลี่ยนกับ remap นะครับนี่ฝามีเนียมใหม่นะครับของลูกค้า อ่าที่ได้ซื้อแป๊บ อ่าซีลหัวฉีดใหม่นะครับสี่ตัว อ่านี่ตัวเก่าครับเหลือออกมาแล้ว เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นมีเนียมนะครับ อ่าร้านเฮาก็มีขายอยู่นะครับตัวนี้อ่า แล้วก็จะแบตเตอรี่แมปครับแต่ใส่ตัวนี้แล้ว
อ่าตอนนี้เขากำลังเขียนไฟล์นะครับวีโก้คันนี้เพิ่น remap สเต็ปใส่งานนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนไฟล์เพราะว่าทางร้านเขียนไฟล์เองนะครับเขียนไฟล์แล้วก็จะอัดไฟล์เขานะครับ อ่าแล้วก็ให้ลูกค้าไปลองนะครับถ้าลูกค้าโอเคถือใจเขาก็จบงานนะครับถ้าลูกค้า ว่าอยากให้แก้อยากให้เพิ่มเฮาจูนไล่จนจบนะครับจนถือใจลูกค้า จูนให้ถือใจลูกค้าเขาจังส่งงานนะครับอยู่นี่ช่างจะบ่ได้ไปลองเองนะครับให้ลูกค้าไปลองเองเพื่อว่า ตอบโจทย์ในการขับเพิ่นบ่ตอบโจทย์ในการใช้งานเพิ่นบ่ โอเคครับเดี๋ยวไปถามมึงในตอนไปลองครับผม
ก็นี่เป็นขั้นตอนในการอัดไฟล์ของ วีโก้ หลังจากที่ เขียนไฟล์เสร็จ เราก็จะทำการอัพไฟล์นะครับ
จาก remap แล้วนะครับเราจะไปลองกับลูกค้าครับผมคันนี้ ขี่แห้งไว้ปกติขี่แห้งวะ
ก็ยามแซงนั่นล่ะ
อืม
<laughs> บางเทื่อเสียงคันเร่งนี่ก็เหยียบใส่เลยไล่เลยจั่งซี้นะ
ครับ ไอ้ไอ้คืออยู่เปลี่ยนฝาขอบมันไหนมันมันอย่างมันแตกอืม
มันรั่วมันแตก เอากาวให้เขาเอากาวปะไว้ให้เทื่อหนึ่งมันบ่อยู่
ครับ
โอ้ ตั้ง
คักเลยหน่อยพุ่งเลยนะ
ตั้ง ตั้งเอาแม่น โอ้ ต่างเก่าหลายเลย
โอ้โห รถเดิมกับรถ remap หน่อย
แม่นแม่นแม่นโอ้
ครับ
ได้ยินแต่เขาเว้า แต่ว่าอยากลองเบิ่ง
อืม ยูเทิร์นข้างหน้านี่ก็ได้ครับไฟแดงได้อยู่ครับ
ครับครับ โอ้ เห็นผลอีหลีเด้อ
<laughs>
ถูกใจอยู่
ครับผม เหยียบแซงครับบ่ฝืนนำนี่
แม่น แม่นแม่นแม่น นั่นล่ะ เพราะว่ายามแซงอะแบบ จั่งใดล่ะ คือจั่งเห็นคนอื่นเขาไป เขาก็ไปปู๊ดไปเลย บัดห่าเจ้าของออกมาแล้ว
ครับ
อือ ค่อยไปอยู่
อืม <laughs>
ควันก็บางดีเนาะครับเนาะ
ครับ ควันควันบางๆแม่นบ่บ่ค่อยเห็นแม่นบ่ค่อยดำแม่นบ่ครับ
บ่ค่อยเห็นบ่เห็น เรายูเทิร์นได้เลยบ่
ได้ครับได้ได้ยูเทิร์นนะครับ
ลอง ลองเหยียบเบิ่งแบบว่าจังหวะเจ้าของแซงเบิ่งหั้นน่ะ ก็เลยลองกดเบิ่ง
อืม อืม
แต่ว่าตามจริงก็ขี่นี่ล่ะ ธรรมดานี่ล่ะ <chuckles> ขี่
ครับผม
พู้นบ่ เราไปยูเทิร์นพู้นบ่
แม่นครับยูเทิร์นหน้าเจริญศรีเลยครับ
โอเค
ก็พวกมา remap ก็ว่าเหยียบแซงรถพ่วงรถนี่บ่ได้นะครับ
แม่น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 
พวกที่ว่ารถพวกรถตู้ตู้ทึบนี่ล่ะ
เออ
อ่าเพื่อว่าเพิ่นส่วนใหญ่เหยียบแซงพวกอ่ารถอันนี้บ่ได้รถสิบล้อรถพ่วงที่บ่ได้นะ
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ
ครับสิสิบิดก็บ่บิดสิบิดก็บ่บิดจังซี้นะเพิ่นว่า <laughs>
เออ เหยียบก็เก่งจนได้บางเทื่อ
ครับ
มันบ่ไปเนาะ ใจคนไปก่อนรถ
อืม
<chuckles>
รถพ่วงนี่บ่แม่นความเร็วที่ซอยความเร็วที่น้อยบ่แม่นเด้ครับขี่มันแฮ่งตีข้างมันแฮ่งขี่แรงเด้รถพ่วงผมว่า
แม่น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 
<laughs> บัดอย่างหนึ่งก็คือบ่อยากให้แซงจั่งใดดอก
แม่นอยู่ โอเคถูกใจเลย
ครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวฝาเก่าจะเอาขึ้นให้นำเลย
อา ๆ
ครับ
แมปโมเดิมขี่ดีอยู่ตัวแล้วนะครับเนาะ
ก็ก็โอเคครับก็ดีกว่าครับอ่าคันนี้ก็เพิ่มเติมนะครับ เป็นกรอง เป็นกรองแดงนะครับ อ่ารถ remap มากรองเดิมตันแห้งก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเอาเลยอืม อ่าครับกรองวีโก้ตรงรุ่นเลยนะครับนี่กรองแดง อ่าเรียบร้อยนะครับคันนี้อ่าไปลองกับลูกค้ามาแล้วลูกค้าก็พึงพอใจครับในการขับขี่ อ่า ไปลองไปลองเมื่อกี้กับลูกค้าพอใจนะครับ ก็จะมีของเดิมขึ้นก็มีซ้ำนี่นะครับอ่าเพิ่นมาเฮ็ดซ้ำนี่ อ่าถ้าใครสนใจนะครับ remap remap กองลักอ่าร้านนัดอะไหล่ซิ่ง กลางตลาดเจริญศรีตรงข้ามกับศูนย์ฮอนด้านะครับหรือที่โทรติดต่อกันก็ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า ห้า ครับผม ขอบคุณครับ